มื้อแรกนะคะมาที่เกาหลีเพิ่งมาถึง กรุงโซลนะคะอยู่กังนัมนะครับ ใส่เลือกอาหารนี้เลยนะคะเขาอยากกิน เขาเรียกกิมจิจิเกะเนี่ยไข่ไข่นะคะนี่เป็น ไข่ไข่แบบซุป ซี่โครงหมูนะครับ อากาศดีไหมครับ
แต่ร้อนอ่ะหมายถึงแดดร้อน
แดดร้อน
จะอากาศแบบ เย็นชิลๆดี
อืม
เรามาเที่ยวกันครั้งแรก
เฮ้ย อ๋อก็วันนี้เราทริปนี้นะครับประมาณ1 อาทิตย์ครับ วันนี้เรามาถึงวันแรกและก็พรุ่งนี้นะครับก็
วันแรก
ผมจะพาไทยไปที่ ตรวจสุขภาพนะครับ check up ที่โรงพยาบาลที่เกาหลีขอผมอยากให้ ไทยอยากให้รู้ว่า ตรวจสุขภาพที่ไทยกับที่เกาหลีแตกต่างกันอย่างไรโอ้เวลาไหนแล้วเขาบอกว่าเนี่ย เตรียมเป็น
ครบ 3-4 นาทีแล้วก็เปลี่ยน
5 นาทีแล้วก็ให้แล้ว 드시면 됩니다. 맛있게 드세요.
กินยังไง
เนี่ยกาเนี่ยกาเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยเพื่อให้กินอย่างเนี้ยก็ได้เดี๋ยวก็กัดก็ได้
แล้ว อ๋อโอเคโอเค
อืม
ไปกินก่อนนะคะทุกคน
ได้ ครับ กินเผ็ดไม่ได้คนไทยนะ คนไทยส่วนมากกินเผ็ดได้แต่ไทยกินเผ็ดไม่เคยได้นะครับ
เป็นคนไทยที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้
<laughs> ทัวอะไรเหรอครับ
น่ารัก
เหรอ
มอสเต็มเลย
อ๋อ อากาศดีนะครับ ตอนนี้เรามาที่สวนลุงจึงนะครับ
สวนลุมเหรอไม่อธิบายให้เขาฟังหน่อย
เมื่อกี้ที่เปิดแล้วไงที่เปิดสิ
ก็ที่นี่ ก็เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางกังนัมนะคะก็ เป็นสวนที่
อืม
UN ว่าเป็นอะไรนะเป็น อะไรของโลกสักอย่างลืมละอธิบายไม่ถูกเป็นสถานที่ที่แบบว่าเหมือนเขาสงวนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่ ฝังศพของกษัตริย์แต่จำไม่ได้ว่าองค์ที่เท่าไหร่นะคะ
11 อะไรเงี้ย
แต่ว่าสมัยโจซอนเนาะตั้งแต่สมัยโจซอนอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
มีทั้งหมดสามหลุม
อืม
ก็มีของ ราชินีด้วยของกษัตริย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แนะนำให้ไปอ่านนั่นเองชื่ออะไรนะพี่แด
ซนจงลุนแต่ว่าที่ไทยไม่มีข้อมูลไม่มีครับอืม
ซงจอนลุน รูปเก่าแล้วรูปเก่าแล้วตกเต็มเลยเต็มพื้นเลย
เออ อืมเนี่ย มีเยอะอยู่เออ
แต่กินไม่ได้หรอกเนี่ยอันนี้มันชื้น
อันนี้กินไม่ได้อืม น่าจะต้องเกาดังเนี่ยแถวเนี่ย
โอ้ใบมัน
ต้องเกาดังเนี่ยแถวนี้ เออ
อันนี้
เก้ารักเต็มเลย เร็วเร็ว
ถ่ายสวยมากเลย ส่งตัวเอง สวยที่สวยเนาะ โอ้ยชัวร์
ต้องรออีก1 เดือนถึงจะสีแดงสีส้มสีแดง มาแล้ว นี่เลยนะครับ ย้าย เป็นรู้สึกเป็นยังไงครับ
ชอบเป็นคนชอบสวน
อ่า
ปกติถ้าไปประเทศไหนก็จะแวะสวนประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
สวนเล็กๆนะไม่ชอบแบบสวนแบบเซ็นทรัลพาร์คหรือไม่ได้ประมาณนั้นแต่ว่าจะแวะสวนที่เป็นสวนหย่อมเขาอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนเราเดินผ่านแล้วเราเลยแวะ
อืม อืม อืม
ก็ เป็น feel เกาหลี
อืม
ชอบไหมชอบก็ไปดูเห็ดดู นก
<laughs>
ดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ่าอ่า
happy จังเลย
โอเค
มีของ
เอ๊ะใช่ครับ สวย
เออแบตเต็ม
อืม มานั่งคาเฟ่นะครับ ที่ในกังนัมนะ เป็นยังไงหิวน้ำแล้ว ดี บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ น่าจะนั่งคาเฟ่นี้เลยนะครับตอนนี้เรานั่งแท็กซี่ไปกำลังไปคิมสเดลี่มาร์เก็ตนะครับ
เป็นร้านเบเกอรี่ที่เป็น
นี่ เออ
ถ้าคนมาเกาหลีก็น่าจะเคยเห็นบ้างแหละที่เป็นรูปน้องหมี แล้วเขาก็มีเหมือน signature เป็นเบเกิลรูปมะเขือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออยากไปดูมาเป็นไอเดียสักหน่อย
อืม
อันนี้เราจะไปสาขาที่
อืม
ไหนพี่แด เบกจง
สองพา
ซงปา
อืม
นี้เราก็ไปออกไกลหน่อยเพราะว่าจริงๆเขามีสาขาที่ซัมซุงห้างซัมซุงด้วยแต่ว่า อันนั้นมันเล็กเราก็เลยอยากจะไปสาขา original เขาก็นั่งรถประมาณ 25 นาทีค่ะจากจุดที่ เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ไปดู โอ้ โอ้ เพราะเรามาวันอาทิตย์ตัวนี้ช่วงบ่ายๆแล้วของไม่เคยมีแล้วนะครับ แล้วก็มี
อันสวยๆเอาอย่างนี้เหรอชัวร์
เอาได้
ชัวร์นะเหลือนี้
เหมือนกันเลย
เนี่ย อ่ะ อ๋อ มีไส้เหรอ ก็เบเกิลอะ ใส่ black olive เหรอพี่ได้กินหรือเปล่า olive อะ
กินทุกอย่าง
โอ้
ลองกินดูสิอร่อยไหม
อืม ชอบกินแต่ olive oil อะ
เออ
ออกดองๆหน่อยแต่เนื้อขนมปังก็นุ่มมากเลย
เออ
เป็นแบบเบคอน sourdough หมักนิดนึง
อ่า
อร่อยน่าจะเป็นอันนี้ potato ป่ะ โอ้
เว้ย
อร่อย
อร่อย
อืมอืม
อร่อยไหม
เนี่ยทา basil นะ ทา basil แล้วก็ ครีมชีสเยอะมากเลยใส่ซอสมะเขือเทศ
เยอะเออ
แต่
โอ
น่ารักอ่ะช้อบอ่ะ
เนาะอันตราย
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาเราสองคนเลยน่ารักดีรูปหมาดีน่ารักมากเลย โอ้
อ๋อ1 นาทีจบ
โอ้
เอาเปล่า
โอ้เอาปะ
ไม่เอา
ไม่กี่ตังค์เองอะไม่ถึง250เลย
ที่เราเคยไปเชียงใหม่นะครับเหมือนนึกถึงนั่นเลย เหมือนเนี่ย คาปิบาร่าเหรอ
คาปิบาราคาปิคาปิคาปิปี
เออ ที่นี่สองมือ สวยนะครับ ร้านสวยๆเต็มเลย
โอ้ ร้านข้าวสองอ๋อดูดวงลายมือเหรอ
เออ
เอ๊ะใช่ปะไม่ร้านอาหารนี่รัก
ซื้อโบ
ชอโบ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว
คนน่าจะคนไทยไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารไทยนั่นเลยถ้าเขียนไว้คนเยอะนะครับ
โอ้ ย อู้เดินเข้าไปดูนิดนึงดิ
คนเต็มไปหมดเลย โอ้โหอาหารไทยนี่แบบ
โอ้ซาโบขายดีนะร้านซาโบอ่ะ
ขายดีนี่เข้าไปเต็มเลย
มีข้าวขาหมูมีข้าวต้มกุ้งมีอะไร
เออขนมปังเกลือ
อ๋อจริงปะ
อ่า
ขนมปังเกลือเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เกลือใช่ สวยนะเนี่ย
ร้านอะไรอ่ะ ปิดเหรอเดี๋ยวมา
สดสดที่ไทยกูตอนนี้คนไทย กินเยอะนะ
โอ้โซสด
เออสดสดที่เกาหลีเยอะนะครับ
อ๋อ
ร้านสติกเกอร์ไทยรูปเยอะทาโร่
ฮัลโหลดูดวง
ดูดวงเยอะ เนี่ยครับน่าดูน่าเดินมานะ
ร้านขนมเยอะ
อ่า
ไม่เคยมาด้านย่านนี้เลย โอ้ ลงไปยังไงอ่ะอ๋อ โอ้สวยจัง
สวยมากเลยนะ
โอ้ลงไปดูแม่นะโอ้ยดูดิ ว้า
กำลังดีเลยอ่ะ
สวยดูดิเห็นปะ
น่ามากมากเลยครับจริงๆ แต่ตอนนี้คนไทยบอกว่าซึงซูซึงซูอะไรเงี้ยแต่ว่า น่าจะมาที่นี่น่ามามากเลยนะ
ชอบอ่ะ
ชอบใช่ไหม อากาศก็ดี คือไม่ใช่ว่าคนแน่นนั้น
เหมาะกับพาผู้ชาย
อ๋อ
เจอ ใช่
เหรอ
ไม่ควรมากับเพื่อนนะคะแบบผู้ชายค่ะ
อ๋อ
<laughs> นอนเล่น มากับเพื่อนก็ได้
มีคนออกกำลังกายเยอะนะ
โอ้โอ้โอ้
อืม
เดินตรง
อืม แค่เจอเลย อืม
โอ้แสงมัน
เก็บน้ำให้แบบเนี่ยมองนี่ครับไม่ใช่แม่น้ำนะ เก็บน้ำใหญ่เลย
เหมือนแบบ สวนสิริกิติ์เหมือนสวนสิริกิติ์ที่
หนึ่งรอบนะ เออใช่ใช่เหมือนสวนสิริกิติ์เลย
เออ
แต่ว่าทำดีนะ
เออ ที่สวยอ่ะอ๋อ
อะ
อ๋อตัว
สวยเนาะ จะไปกินข้าวกันตอนนี้ถึงหนึ่งรอบแล้ว
หิวแล้วเหรอ
นะ
หิวแล้วเหรอ
ยังอยากถึงเล่นไหมหนึ่งรอบไหม
ไม่
ถ้าหนึ่งรอบเหนื่อยเลยนะเออ
<laughs> เดินไม่ไหวหนึ่งแล้ว
อืมดีดีดีป่ะไปจ้ะ
ที่นี่ก็ดีไม่เคยมาเดินอ่ะ
อ่า
เหมือนเดินแล้วเจอวัยรุ่นแบบเพิ่งมาเดทกันเยอะ
อ่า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 
เออใช่ป่ะ เหมือนแบบเพิ่งมาเจอนัดเดทกันวันแรก
นานา นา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 ชาติเยอะนะคนอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารอินเดียอะไรต่างๆแบบ
ญี่ปุ่น
น่ากินอะไรเยอะแยะ
แต่ว่าไฮไลท์มันคือสวน
อ่าสวนสวยนะ
เออแบบอันเนี้ยมันถนนแบบเหมือนเมืองนอกแบบฝรั่งเศสอะไรเงี้ยที่แบบนั่งกันริมถนนแล้วก็มีแบบอย่างเงี้ยต้นไม้มีอะไรเงี้ย
อ่า เออ สวยนะครับเราก็นั่งอย่างนี้นะครับ
เออดี
อืม อยากนั่งข้างนอกก็เลยลามาที่นี่นะครับที่นี่ก็คนเยอะนะ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าอาหารเดียนี่ไม่ค่อยอร่อย
เออ
แล้วก็พวกกิมชีอะไรนั่นนะ เพราะว่ามัน ค่าบรรยากาศมากกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ที่นั่งที่ติดถนน อืมดีครับ แล้วก็เหนื่อยแล้วครับ
เออ
ตอนนี้เวลาไม่ถึง1 ทุ่มครับตอนนี้เหนื่อยมาก
คือก็คือลงเครื่องปุ๊บไม่ได้นอน
จริง
ถูกป่ะกลางคืนก็ไม่ได้นอนนอนไม่ได้เลย
อือฮึ อืมอืม
แล้วก็เพราะว่า นอนลำบากแล้วก็ ตื่นถึงเครื่องก็คือขึ้นเครื่องตี 1:20ถึงที่นู่น8:30ถึงที่เนี่ย
คือมันคือเสียว่าถ้าลงคือเครื่องบินแล้วมาถึงที่นี่ก็เช็คอินปกติว่าไปสามไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ก็
แล้วเช็คอินก็ชั่วโมงละแบบเออนู่นนี่นั่น
ก็เลยต้องหาอะไรกิน หาอะไรกินแล้วก็เดิน เดินวันนี้เดินเดินสวนไงเหนื่อยไม่ได้กะตั้งใจกลับไปเช็คอินบ่ายโมง
เออจริง
แล้วกด
ถึงสูงขึ้นภาคขึ้นภูเขา
เดิน ขึ้นภูเขาเหนื่อยกลับมาอาบน้ำได้นอนชั่วโมงหนึ่งเราต้องรีบไปร้าน
เออ อืม
เมื่อกี้ Daily Market เนาะ
เออเออ
เออกลัวของหด
อืมแล้วก็เดินเล่นเยอะ
เออแล้วก็เนี่ย
สองรอบสามรอบอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องนอนเร็วแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ตื่น
ตรวจสุขภา
สุขภาพตื่นตี 5:30
พโอเค ค่ะ
Good night everyone. See you tomorrow.